สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Play Game Zero นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกมของผีคุณยายนะครับ ซึ่งแม่งเล่นโคตรยากเลยผมได้ลองเล่นสักเกมสองเกมแล้วรู้สึกท้อนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปเล่นกันเลยนะ อันนี้ก็เล่นบอกไว้ก่อนว่าเล่นแค่ครั้งแรกถึงสองครั้งนะครับผม โอเคฮะพอกด play มาแล้วจะมีหน้าให้เลือกนะครับ ว่าจะเล่น normal หรือ hard นะครับ ผมจึงเลือกเป็น normal นะครับคือระดับปานกลางนะ ถ้าคือง่ายมันก็ง่ายไป อันนี้โอเคปะลุย วันที่หนึ่งอ๋อนี่ฉันตื่นมาที่ไหนกันน่ะ นี่มันบ้านของฉันหรือเปล่านะ เอ๊ะรู้สึกจะไม่ใช่บ้านของฉัน อ่า เหมือนตอนนี้เราจะได้รับบทเป็นตัวผู้ชายนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะจ๊ะ แล้วก็เหมือนข้างหน้าเราจะมีเป็นแจกัน ซึ่งเราต้องหยิบมา โอ้ นี่มันแจกันลายม้าลายนี่ ช่างสวยซะเหลือเกิน โอ้เชดคุณเห็นอะไรนั่นไหม Here we go again ปิดประตูอัดหน้าเลยค่ะ อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะ แต่ผมว่าผมลงมาชั้นใต้ดินละ อืม ตอนนี้ อ่า จากที่ผมเคยเล่นมานะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้เขาให้หาอะไร แต่บ้านคุณยายแม่งคือเขาวงกตดีๆนี่เอง เชี่ย ผมจะเอาแจกันคู่ใจไว้นะครับ ค่อยๆขยับนะ โอเค ทางโล่งค่ะ อืม ไม่นะ ตรงนี้มีเลือดด้วยอย่างนั้นเหรอ เราไม่ใช่รายแรกสินะที่มาตกอยู่ในบ้านหลังนี้ เราจะต้องออกไปจากบ้านหลังนี้ให้ได้เลย คุณนึกว่าวันพีซไอ้สัตว์เอ้ย อ่า อุ๊ย เชี่ย เชี่ย เชี่ยมาแล้ว เชี่ยมาแล้ว คุณยายรู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงวะ เชี่ยแล้ว อ้อ จุก จุก ลงล่าง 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 ปิดประตู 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 ฮึบ หมอบ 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 ซ่อนตัวได้ไหม ขอให้ไม่เห็น คุณเห็นอะไรนั่นไหม เชี่ยยายแม่งมองไม่เห็นวะ เชยไม้มีเลือดติดด้วยอะ ยายฮัลโหล โอเคครับ จากที่ผมได้เล่นมาสักเกมสองเกมผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะฮะ คือตอนนี้เราเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้จากบ้านหลังนี้ คือบ้านหลังนี้จะเป็นเขาวงกต น่าเราน่าจะต้องหาประตูทางออกให้เจอถึงเราจะรอดจากเกมนี้นะครับ แต่คุณยายแม่งวิ่งโคตรเร็ว คือเราต้องย่องเอาอะครับ ทุกคน เหมือนว่า จะเป็นข้างบนข้างบนมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไปหรือยัง ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น อ๋อเป็นบ้านแบบ วนลูปใช่ไหม อุ๊ยมาแล้วเชี่ยเจอแล้วชิบหายแล้ววิ่งจ้า ปล่อยใจกันอ้าว อ้าวไม่นะอ้าว เปิดประตู เออ ไม่นะเลือดเต็มหน้าฉันเลยอ่ะไม่ วันที่สอง นั่นมันความฝันนั่นมันไม่ใช่ความจริง โอเคฮะจากที่เราตายแล้วเราก็ จะมาเกิดตรงเตียงเราเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ คุณยายเขาก็จะอยู่ข้างล่างเหมือนเดิม โอ้ยคุณยายเห็นดิเฮียเชี่ยแล้วกด อ้าว โอ้โหตายเร็วมาก <laughs> เอ่อ เอ่อโฆษณา Facebook โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เนื่องจากว่าเรากลัวมากๆเลยก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจให้กันด้วยนะครับผม